พนมเปญ นครหลวงที่เคยหลับไหลอยู่ภายใต้ร่มเงาแห่งอำนาจอันเบ็ดเสร็จมานานหลายทศวรรษบัดนี้กลับต้องตื่นขึ้น ท่ามกลางฝันร้ายที่แผ่ซ่านไปทั่วทุกอณูของอากาศ บรรยากาศที่เคยเงียบสงบและเต็มไปด้วยความมั่นใจของผู้กุมอำนาจกลับถูกแทนที่ด้วยคลื่นลมแห่งความหวาดกลัวที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่สัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่กัดกินเข้าไปในจิตใจสถานการณ์ตามแนวชายแดนที่ตึงเครียดและทวีความรุนแรงขึ้นในทุกวินาทีเปรียบเสมือนเชื้อไฟที่กำลังรอวันปะทุแต่สิ่งที่สั่นคลอนรากฐานของกองบัญชาการทหารสูงสุด กัมพูชาได้อย่างรุนแรงที่สุดไม่ใช่เสียงปืนใหญ่จากการปะทะตามแนวชายแดน หากแต่เป็นรายงานลับสุดยอดฉบับหนึ่งที่ถูกส่งตรงถึงมือของเหล่าผู้นำทหารระดับสูงรายงานฉบับนี้ไม่ได้บรรจุเพียงข้อมูลการเคลื่อนย้ายกำลังพลหรือพิกัดทางทหารทั่วไปอย่างที่เคยเป็น แต่ภายในนั้นกลับซ่อนรายละเอียดเชิงลึกที่น่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับแสนยานุภาพที่ซ่อนเร้นของกองทัพไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่โลกภายนอกและแม้แต่กัมพูชาเองได้ประเมินต่ำเกินไปมาโดยตลอดเนื้อหาในเอกสารลับระบุชัดเจนถึงการมีอยู่ของอาวุธทางยุทธศาสตร์นะฮะรูปแบบใหม่ที่กองทัพไทยได้ครอบครองและเตรียมความพร้อมไว้ในระดับสูงสุดข้อมูลข่าวกรองชี้ชัดว่าระบบอาวุธนี้มีขีดความสามารถในการทำลายล้างเป้าหมายขนาดใหญ่ระดับเมืองหลวงให้ราบเป็นหน้ากลองได้ภายในเวลาเพียง10วินาที หลังจากได้รับคำสั่งยิง ตัวเลข10วินาทีนี้ไม่ใช่เพียงแค่สถิติทางเทคนิคแต่มันคือเส้นแบ่งความเป็นความตายที่รวดเร็วจนไม่มีใครสามารถตั้งตัวได้ทัน เสียงกระซิบเกี่ยวกับความลับนี้ได้แปรเปลี่ยนเป็นระเบิดเวลาที่ทำลายขวัญและกำลังใจของเหล่านายทหารระดับสูงในพนมเปญจนแตกกระเจิงภาพลักษณ์ความเข้มแข็งและความมั่นใจในระบบป้องกันประเทศที่พวกเขาสั่งสมมาอย่างยาวนานกลับพังทลายลงในชั่วพริบตาเมื่อเผชิญกับความจริงที่ว่าเทคโนโลยีสงครามยุคใหม่ของเพื่อนบ้านทางทิศตะวันตกนั้น ได้ก้าวล้ำไปไกลเกินกว่าที่จินตนาการของพวกเขาจะเอื้อมถึงภายในห้องประชุมลับ ที่เต็มไปด้วยควันบุหรี่คละคลุ้งและความตึงเครียดที่แทบจะจับต้องได้ นายพลรุ่นลายครามหลายสิบนายที่เคยยืนหยัดเคียงบ่าเคียงไหลกับตระกูลผู้นำมาอย่างยาวนาน ต่างนั่งนิ่งงันด้วยแววตาที่สั่นไหวและเต็มไปด้วยความวิตกกังวล พวกเขาต่างตระหนักดีว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เคยมั่นใจนักหนาไม่ว่าจะเป็นจรวดต่อสู้อากาศยานหรือระบบเรดาร์รุ่นเก่าที่ได้รับมานั้นบัดนี้เปรียบเสมือนเพียงกำแพงกระดาษที่ไร้ความหมาย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเทคโนโลยีการทำลายล้างที่แม่นยำและรวดเร็ว ระดับวินาทีของไทย ความภาคภูมิใจในอดีตถูกลบเลื่อนด้วยความหวาดกลัวต่ออนาคตที่ไม่แน่นอนความโกลาหลเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบ แต่รุนแรงในศูนย์กลางอำนาจ เมื่อเหล่านายพล เริ่มวิเคราะห์สถานการณ์และพบว่าสงครามครั้งนี้ไม่ใช่การปะทะกันเพื่อแย่งชิงพื้นที่ทับซ้อนหรือปราสาทหินตามแนวชายแดนเหมือนในอดีตอีกต่อไปแต่มันคือสงครามที่เดิมพันด้วยความอยู่รอดของโครงสร้างอำนาจทั้งระบบและชีวิตของพวกเขาเอง ความลับเรื่องอาวุธ10 วินาทีของไทยเปรียบเสมือนคำพิพากษาที่ถูกเขียนไว้ล่วงหน้าทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นกลางวงประชุมว่าใครจะเป็นผู้ที่เหลือรอด หากปุ่มทำลายล้างนั้นถูกกดลง จริงๆความมั่นคงที่เคยมีมาตลอดหลายสิบปี ดูเหมือนจะเปราะบางยิ่งกว่าแก้วเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าไทยไม่ได้เพียงแค่มีกำลังทหารที่เหนือกว่า แต่ยังครอบครอง อำนาจในการปิดเกมที่เด็ดขาดและรุนแรงจนไม่อาจต่อกรได้บรรยากาศในพนมเปญจึงเต็มไปด้วยความหวาดระแวงการมองหน้ากันด้วยความไม่ไว้วางใจ และความรู้สึกหนาวเหน็บที่แผ่ซ่านมาจากชายแดนเป็นสัญญาณเตือนว่าพายุใหญ่กำลังจะพัดถล่มและเรือลำนี้อาจจะไม่สามารถต้านทานแรงคลื่นได้อีกต่อไป เมื่อความจริงอันน่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับขีดความสามารถในการทำลายล้างของกองทัพไทยถูกเปิดเผยออกมามันได้กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำลายความจงรักภักดีจอมปลอมที่เคยฉาบเคลือบโครงสร้างอำนาจในพนมเปญไว้ ปรากฏการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดได้เกิดขึ้นภายในกองทัพกัมพูชาเมื่อนายพลระดับสูงจำนวนมากพร้อมใจกันยื่นหนังสือลาออกอย่างกระทันหันโดยแทบทุกคนต่างอ้างเหตุผลเดียวกันคือปัญหาสุขภาพและความต้องการที่จะพักผ่อน หลังจากรับใช้ชาติมาอย่างยาวนานแต่ในความเป็นจริงแล้วภายใต้ข้ออ้างที่ฟังดูสวยหรูเหล่านั้น ทุกคนในแวดวงความมั่นคง ต่างรู้ดีว่านี่คือสัญญาณของการสละเรือครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์พวกเขาเลือกที่จะทิ้งตำแหน่งและเกียรติยศจอมปลอมเพื่อเอาชีวิตรอดก่อนที่พายุใหญ่แห่งสงครามจะพัดถล่มจนไม่เหลือซากการลาออกเป็นกลุ่มก้อนนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การขาดลามาสายธรรมดาแต่มันส่งผลให้โครงสร้างการบังคับบัญชาของกองทัพกัมพูชาตกอยู่ในสภาวะอัมพาตโดยเฉียบพลัน สายการสั่งการที่เคยเข้มงวดและเด็ดขาดกลับขาดสะบั้นลง ทิ้งให้ทหารระดับปฏิบัติการในสนามรบต้องเผชิญกับความเวิ้งว้าง ไร้ทิศทางและปราศจากแม่ทัพที่จะนำทางในสมรภูมิที่อันตรายที่สุด สถานการณ์ภายในทำเนียบรัฐบาลยิ่งทวีความตึงเครียดขึ้นสู่จุดสูงสุด ผู้นำรุ่นใหม่อย่างฮุนมาเนตต้องเผชิญกับโจทย์ที่ยากที่สุดในชีวิตทางการเมือง เมื่อเขาพบว่าตนเองกำลังถูกโดดเดี่ยวท่ามกลางวงล้อมของศัตรูทั้งภายนอกและภายใน เขาต้องรับมือกับศึกหนักจากกองทัพไทยที่พร้อมจะปิดเกมรบได้ทุกเมื่อในขณะเดียวกันก็ต้องระแวดระวังภัยจากเหล่าขุนพลคนสนิทที่เริ่มแปรพักและไม่ลงรอยกัน ข่าวลือเรื่องการรัฐประหารและการลอบสังหารเริ่มแพร่สะพัดไปทั่วเมืองหลวงราวกับไฟลามทุ่ง บรรยากาศแห่งความหวาดระแวงกัดกินหัวใจของผู้นำจนทำให้มาตรการรักษาความปลอดภัยในพนมเปญถูกยกระดับสู่ขั้นสูงสุด รถหุ้มเกราะ และทหารองครักษ์ถูกส่งเข้าประจำการตามจุดยุทธศาสตร์สำคัญรอบทำเนียบแต่ถึงกระนั้น แววตาของทหารเหล่านั้นกลับเต็มไปด้วยความลังเลและความไม่มั่นใจ สะท้อนให้เห็นถึงรอยร้าวที่ลึกเกินกว่าจะประสานได้ภายในจิตใจของผู้ถืออาวุธ สิ่งที่ตอกย้ำความสิ้นหวังของระบอบการปกครองนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น คือความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติในช่วงเวลากลางคืน ประชาชนและหน่วยข่าวกรอง เริ่มสังเกตเห็นขบวนรถบรรทุกปริศนาที่มีการคุ้มกันอย่างแน่นหนาลำเลียงหีบห่อขนาดใหญ่และกล่องนิรภัยออกจากพื้นที่สำคัญในพนมเปญมุ่งหน้าสู่ชายแดนหรือสนามบิน ข้อมูลเชิงลึกระบุว่านี่คือการเทขายและขนย้ายทรัพย์สินครั้งมโหฬาร ทองคำแท่งจำนวนมหาศาลที่มีน้ำหนักรวมกว่า 54 ตัน พร้อมด้วยเงินสดสกุลต่างประเทศและทรัพย์สิน มีค่ามูลค่ามหาศาล ถูกเร่งขนย้ายออกจากประเทศ หรือนำไปซุกซ่อนไว้ในหลุมหลบภัยลับตามแนวชายแดนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการหลบหนี พฤติกรรมเหล่านี้คือสัญญาณเตือนภัยที่ชัดเจนที่สุดว่า แม้แต่ตัวผู้นำและนายพลระดับสูงเองก็ยังไม่มีความเชื่อมั่นว่ากองทัพกัมพูชาจะสามารถต้านทานแสนยานุภาพของไทยได้ การเตรียมแผนสำรองสำหรับเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดได้ เริ่มต้นขึ้นแล้วในขณะที่ประชาชนตาดำๆยังคงถูกปิดหูปิดตา แต่ชนชั้นนำกลับกำลังเตรียมตัวกระโดดหนีจากเรือที่กำลังจะจมลงสู่ก้นบึ้งของหายนะ ความโกลาหลที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเงียบงันนี้ ได้สร้างบรรยากาศที่น่าอึดอัดไปทั่วเมืองหลวง นายทหารที่ยังคงประจำการอยู่ ต่างปฏิบัติหน้าที่ด้วยความหวาดผวา ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีคำสั่งให้สู้ตาย หรือคำสั่งให้หนีทัพ การที่เสาหลักของกองทัพเริ่มผุกร่อนและพังทลายลงทีละคนสองคนทำให้ภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งของระบอบคุณที่สร้างมาหลายทศวรรษกลายเป็นเพียงภาพลวงตา ความจงรักภักดีถูกซื้อขายด้วยตั๋วเครื่องบินและพาสปอร์ตต่างประเทศ และในขณะที่รถบรรทุกขนทองคำวิ่งฝ่าความมืดออกไป มันก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้เบื้องหลังว่า ใครจะเป็นผู้รับเคราะห์กรรมในสงครามครั้งนี้ เมื่อเหล่าผู้บัญชาการต่างพากันตีจากไปทีละคน ทิ้งให้ทหารชั้นผู้น้อยต้องเผชิญหน้ากับความตายเพียงลำพัง ความเงียบสงัดที่ปกคลุม ด่านพรมแดนถาวรช่องจอมและแนวสันเขา พนมดงรักในยามค่ำคืน ไม่ได้หมายถึงความสงบสุข แต่มันคือสัญญาณเตือนของ สงครามไร้เงาที่กำลังดำเนินอยู่ อย่างเงียบเชียบเหนือศีรษะ สิ่งที่ทำให้นายพลในพนมเปญต้องขนลุกซู่ด้วยความหวาดผวา ไม่ใช่เสียงตีนตะขาบของรถถังหรือเสียงคำรามของปืนใหญ่ แต่คือการตระหนักรู้ว่าตนเองกำลังถูกจับจ้องอยู่ตลอดเวลาโดยสิ่งที่มองไม่เห็น กองทัพไทยได้เปลี่ยนรูปแบบการรบจากยุคเก่าเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างสมบูรณ์แบบด้วยการส่งมัจจุราชเวหาอย่างโดรนสอดแนมรุ่น ล่าสุด RQ-21 Blackjack และ Hermes 900 ขึ้นครองน่านฟ้า โดรนเหล่านี้ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่บินผ่าน แต่พวกมันเปรียบเสมือนดวงตาของพระเจ้า ที่เปลี่ยนสนามรบที่เต็มไปด้วยป่าทึบและภูเขาสูงชัน ให้กลายเป็นพื้นที่โปร่งใส ราวกับตู้ปลาที่ไม่มีที่ให้ปลาตัวใดซ่อนตัวได้อีกต่อไป เทคโนโลยีที่ติดตั้งอยู่บนอากาศยานไร้คนขับเหล่านี้มีประสิทธิภาพสูงจนน่าตกใจ เลนส์กล้องความละเอียดสูงระดับ 4K สามารถซูมเจาะลึกรายละเอียดได้ถึงระดับใบหน้าคนจากระยะไกลหลายกิโลเมตร ในขณะที่ระบบตรวจจับความร้อน Thermal Imaging ขั้นสูงสามารถเจาะทะลุผ่านม่านหมอกความมืดมิด และแม้แต่พรางตาของใบไม้หนาทึบ เผยให้เห็นทุกความเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตเบื้องล่าง อุโมงค์ลับที่กองทัพกัมพูชาภูมิใจนักหนาว่าขุดเจาะไว้อย่างดี หรือฐานที่มั่นที่ซ่อนอยู่ใต้ดินลึก ไม่สามารถรอดพ้นสายตาของระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะนี้ไปได้ ทุกครั้งที่มีการจุดบุหรี่ ทุกครั้งที่มีความร้อนจากเครื่องยนต์รถบรรทุก หรือแม้แต่ความร้อนจากร่างกายมนุษย์ที่รวมตัวกันในป่า จุดสีแดงมรณะจะปรากฏขึ้นบนหน้าจอควบคุมของกองทัพไทยทันที เปิดเผยพิกัดที่แม่นยำระดับศัลยกรรมให้ฝ่ายตรงข้ามได้รับรู้โดยที่เป้าหมายไม่ทันได้รู้ตัว ความน่าสะพรึง กลัวยิ่งกว่านั้นคือระบบการเชื่อมโยงข้อมูลแบบ real time real time ผ่านระบบบัญชาการและควบคุมกลาง หรือ CCISR Command Control Intelligence Surveillance and Reconnaissance ภาพและข้อมูลพิกัดทั้งหมดจากโดรนจะถูกส่งตรงไปยังศูนย์บัญชาการ และส่งต่อไปยังหน่วยยิงทำลายทันทีทำให้วงรอบการสังหาร kill chain สั้นลงเหลือเพียงไม่กี่วินาที ในขณะที่กองทัพกัมพูชายังคงยึดติดกับยุทธวิธีแบบยุค 90 ที่ใช้แผนที่กระดาษและการสื่อสารผ่านวิทยุที่ถูกดักฟังได้ง่าย พวกเขาจึงตกอยู่ในสถานะเป็นเพียงเป้าซ้อมยิง ที่เดินหลงทางอยู่ในเขา วงกตที่ฝ่ายไทยมองเห็นทะลุปรุโปร่ง นายทหารกัมพูชาในสนามรบเริ่มเกิดอาการพารานอยหรือหวาดระแวงขั้นสุด พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะก่อไฟทำอาหารหรือรวมพลในที่โล่งแจ้ง เพราะรู้ดีว่าบนท้องฟ้าที่ว่างเปล่านั้น มีดวงตาที่มองไม่เห็น กำลังจ้องมองและล็อกเป้าหัวใจสำคัญของกองทัพไว้อย่างเงียบๆ ความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยีนี้ได้ สร้างความรู้สึกสิ้นหวังให้แผ่ขยายไปทั่วแนวหน้าระบบป้องกันภัยทางอากาศของกัมพูชา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเทคโนโลยีเก่า ไม่สามารถตรวจจับหรือสกัดกั้นโดรนขนาดเล็กที่บินเงียบเชียบและผลิตจากวัสดุคอมโพสิตเหล่านี้ได้เลย การรบครั้งนี้จึงไม่ใช่การปะทะกันของกำลังพล แต่เป็นการรบฝ่ายเดี่ยวที่ฝ่ายหนึ่งถือไพ่เหนือกว่าในทุกมิติ ข้อมูลข่าวกรองระบุชัดเจนว่าพิกัดที่ตั้งสำคัญทางยุทธศาสตร์ของกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นคลังอาวุธ กองบัญชาการส่วนหน้า หรือแม้แต่เส้นทางลำเลียงเสบียงได้ถูกระบุลงในฐานะข้อมูลดิจิทัลของไทยเรียบร้อยแล้ว รอเพียงคำสั่งเดียวเท่านั้นที่จะเปลี่ยนจุดพิกัดเหล่านั้นให้กลายเป็นทะเลเพลิง บทพิสูจน์ถึงความไร้ทางสู้ปรากฏชัดขึ้นเมื่อความลับไม่มีในโลกอีกต่อไป และการซ่อนตัวจากสายตาของกองทัพไทย กลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในสนามรบยุคใหม่นี้ ท่ามกลางเสียงกลองรบที่ดังกึกก้องจากภายนอก สิ่งที่กัดกินรากฐานของกองทัพกัมพูชาได้รุนแรงและเจ็บปวดยิ่งกว่ากระสุนปืนใหญ่ คือความจริงอันแสนอัปยศที่ถูกซุกซ่อนไว้ภายใต้พรมแห่งอำนาจมาอย่างยาวนาน นั่นคือความเน่าเฟะจากภายใน ที่เกิดจากระบบคอร์รัปชันอันฝังรากลึก ปรากฏการณ์ที่น่าตกใจที่สุดซึ่งถูกเปิดโปงออกมาในช่วงวิกฤตนี้ คือเรื่องราวของกองพันผี หรือหน่วยทหารที่มีตัวตนอยู่เพียงแค่ชื่อบนแผ่นกระดาษเพื่อใช้เบิกงบประมาณและเงินเดือน แต่ในความเป็นจริงกลับไร้ซึ่งกำลังพล ปฏิบัติหน้าที่ค่ายทหารหลายแห่งที่ดูเหมือนจะมีกำลังพลหนาแน่นตามเอกสาร กลับมีเพียงความว่างเปล่า และอาคารที่ทรุดโทรม เงินงบประมาณมหาศาลที่ควรจะถูกนำมาใช้ เพื่อพัฒนากองทัพและดูแลสวัสดิการของทหารหาญ กลับถูกสูบเลือดสูบเนื้อไหลเข้าสู่กระเป๋าของเหล่านายพลระดับสูงและเครือญาติ ผู้มีอิทธิพลเพื่อนำไปปรนเปรอชีวิตที่หรูหราฟุ้งเฟ้อบนกองเงินกองทองที่ได้จากการทุจริต ภาพความเหลื่อมล้ำนี้สร้างความคับแค้นใจอย่างรุนแรงให้กับทหารระดับปฏิบัติการที่ต้องเผชิญชะตากรรมอยู่ตามแนวชายแดน ในขณะที่นายพลในพนมเปญนั่งจิบไวน์ราคาแพงในห้องแอร์เย็นฉ่ำ ทหารเกณฑ์และทหารชั้นผู้น้อยที่ด่านหน้ากลับต้องเผชิญกับสภาพความเป็นอยู่ที่ แร้นแค้น ขาดแคลนทั้งเสบียงอาหาร ยารักษาโรค และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพ ปืนที่อยู่ในมือพวกเขาล้าสมัยและขาดการบำรุงรักษา เสื้อเกราะกันกระสุนมีไม่เพียงพอ ความรู้สึกที่ว่าตนเองเป็นเพียงเบี้ยที่ถูกหลอกให้มาตายฟรีเพื่อปกป้องทรัพย์สินของคนเพียงกลุ่มเดียว เริ่มกัดเซาะความจงรักภักดีจนพังทลายลง ทหารจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามถึงความหมายของการเสียสละ เมื่อผู้ที่พวกเขาปกป้องกลับเป็นผู้ที่ขูดรีดพวกเขาเสียเอง เมื่อความหิวโหย และความกลัวตายเข้าครอบงำ อุดมการณ์จึงไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้อีกต่อไปนำไปสู่จุดเริ่มต้นของมหกรรมแห่งการทรยศครั้งใหญ่ที่สุด ข้อมูลข่าวกรองระบุว่าทหารกัมพูชาจำนวนไม่น้อย เลือกที่จะเอาชีวิตรอดด้วยการแปรพักตร์หรือกลายเป็นสายลับจำเป็น พวกเขาลักลอบส่งข้อมูลลับระดับสุดยอดให้กับฝ่ายไทย ไม่ว่าจะเป็นแผนผังอุโมงค์ใต้ดินที่ซับซ้อน พิกัดที่ตั้งปืนใหญ่ หรือตำแหน่งคลังกระสุนที่ถูกพรางไว้อย่างดี ข้อมูลเหล่านี้ถูกแลกเปลี่ยนกับหลักประกันความปลอดภัย หรือเพียงแค่เสบียงอาหาร เพื่อประทังชีวิต การที่สำนักข่าวระดับโลก และหน่วยข่าวกรองไทยสามารถเข้าถึงข้อมูลภายในที่ลึกซึ้งได้ขนาดนี้ เป็นเครื่องยืนยันว่าระบบรักษาความลับของกัมพูชาได้ล่มสลายลงแล้ว รอยร้าวภายในกองทัพไม่ได้เกิดขึ้นจากการโจมตีของศัตรู แต่เกิดขึ้นจากความยุติธรรมที่ระเบิดออกมาจากภายใน สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงเมื่อทหารบางกลุ่มตัดสินใจทิ้งอาวุธถอดเครื่องแบบแล้วแฝงตัวปะปนมากับชาวบ้านเพื่อหนีข้ามพรมแดนเข้ามายังฝั่งไทย ภาพของรถถังที่ถูกจอดทิ้งร้างและป้อมค่ายที่ไร้ผู้คนเฝ้าระวัง กลายเป็นหลักฐานประจานความล้มเหลวของการบริหารจัดการกองทัพที่เน้นแต่การสร้างภาพลักษณ์แต่กลวงโบข้างใน กองทัพกัมพูชาในเวลานี้จึงเปรียบเสมือนยักษ์ป่วยที่ยืนโซเซอยู่บนขาที่เน่าเปื่อย รอเพียงแรงผลักเบาๆ จากลมพายุแห่งการเปลี่ยนแปลง ก็พร้อมที่จะล้มคลืนลงมาทั้งยืนความสามัคคีที่เคยถูกโฆษณาชวนเชื่อได้มลายหายไปเหลือทิ้งไว้เพียงสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์ที่ถูกต้อนให้จนตรอกในสนามรบที่พวกเขาไม่ได้เป็นผู้ก่อเมื่อเข็มนาฬิกาเดินหน้าเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความจริง อาวุธลับที่เคยเป็นเพียงข่าวลือหนาหูในหมู่ทหารกัมพูชา ก็ได้เผยโฉมออกมาในฐานะเพชฌฆาตที่ทรงพลังที่สุดในสนามรบ ระบบจรวดหลายลำกล้องนำวิถี DTI 1 กรัม ซึ่งเป็นผลงานชิ้นเอกที่วิจัยและพัฒนาโดยฝีมือคนไทย ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันคือฝันร้ายที่จับต้องได้จริงสำหรับฝ่ายตรงข้ามด้วยระยะยิงหวังผลที่ไกลมหาศาลกว่า 450 กิโลเมตรและระบบนำวิถีที่มีความแม่นยำระดับศัลยกรรม Surgical Precision ทำให้ DTI 1G มีขีดความสามารถที่เหนือชั้นกว่าระบบจรวด BM-21 ยุคโซเวียตที่กัมพูชาครอบครองอยู่อย่างเทียบไม่ติดจรวดมรณะเหล่านี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการปูพรมทำลายล้างแบบไร้ทิศทาง แต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเด็ดหัวเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นศูนย์บัญชาการคลังแสงหลักหรือแม้แต่ทำเนียบที่พักของผู้นำที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในดินแดนฝ่ายตรงข้ามข้อมูลทางเทคนิคระบุชัดเจนว่า DTI 1 กรัมสามารถพุ่งเป้าไปที่ใจกลางพนมเปญได้ในพริบตาทำให้แนวคิดเรื่องพื้นที่ปลอดภัยหรือแนวหลังที่มั่นคงของกัมพูชา กลายเป็นเพียงเรื่องเพ้อฝัน ความเหนือชั้นทางยุทธวิธีของไทยไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ภาคพื้นดินแต่ยังครองความเป็นเจ้าเวหาอย่างสมบูรณ์แบบ ฝูงบินรบ F-16 Fighting Falcon และ T-50 TH Golden Eagle ของกองทัพอากาศไทย ได้ปฏิบัติการเชิงรุกด้วยการบินเจาะทะลุระบบป้องกันภัยทางอากาศของกัมพูชาเข้าไปลึกถึง 100 กิโลเมตรเพื่อปฏิบัติภารกิจทำลายล้างคลังแสงหลักในจังหวัดพัตตบองจนพินาศย่อยยับเปลวเพลิงที่ลุกโชนจากการระเบิด สามารถมองเห็นได้ไกลข้ามคืนสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนและทหารในพื้นที่อย่างหนัก นอกจากนี้จุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างสะพาน K5 หรือสะพานโจ๊กเจยซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ในการลำเลียงเสบียงและกำลังพลสู่แนวหน้าก็ถูกถล่มจนขาดสะบั้นตัดขาดการส่งกำลังบำรุงอย่างสิ้นเชิง ทำให้ทหารเคโมในแนวหน้าตกอยู่ในสภาพถูกลอยแพไร้กระสุนเติมและไร้ทางถอยการโจมตีที่แม่นยำและรวดเร็วเช่นนี้คือการตบหน้าฉาดใหญ่ที่แสดงให้เห็นว่า น่านฟ้ากัมพูชาไม่มีความหมายเมื่อเผชิญกับเขี้ยวเล็บของพญาอินทรีจากฝั่งไทยแต่สิ่งที่ทำลายล้างกัมพูชาได้อย่างเลือดเย็นและทรมานยิ่งกว่ากระสุนดินดำคือสงครามเศรษฐกิจที่ไทยนำมาใช้เป็นอาวุธเงียบประเทศไทยได้แสดงอำนาจโดยไม่ต้องลั่นไกสังหารใครเพิ่มด้วยการสั่งปิดด่านพรมแดนและการค้าขายทั้งหมดอย่างเบ็ดเสร็จส่งผลให้เส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของกัมพูชาถูกบีบจนตีบตันทันที ปริมาณการค้าชายแดนที่เคยคึกคักหดตัวลงเหลือเพียงร้อยละ 0.5 ในชั่วข้ามคืนสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นหายไปจากตลาดแต่ที่วิกฤตที่สุดคือ ภาวะขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิง เมื่อรถบรรทุกน้ำมันจากไทยหยุดวิ่ง ระบบขนส่งและเครื่องปั่นไฟทั่วกัมพูชาก็เริ่มหยุดชะงัก ราคาสินค้าพุ่งสูงขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ประชาชนเริ่มเกิดความโกลาหลแย่งชิงทรัพยากร สภาวะเงินเฟ้อพุ่งทะยานจนเงินเรียวแทบไร้ค่า แรงกดดันมหาศาลจากทั้งสองด้านทั้งลูกระเบิดจากฟากฟ้าและความอดอยากบนพื้นดิน ได้บีบคั้นให้รัฐบาลพนมเปญเข้าสู่ภาวะใกล้ล่มสลายทั้งทางการทหารและเศรษฐกิจ ปัจจัยเร่งเหล่านี้เองที่ทำให้นายพลที่ยังพอมีสติหลงเหลืออยู่ เลือกที่จะส่งสัญญาณลับเพื่อขอเจรจาเพราะพวกเขารู้ดีว่าหากดันทุรังเล่นเกมนี้ต่อไปพนมเปญอาจจะเหลือเพียงซากปรักหักพังภายในไม่กี่วินาทีตามคำขู่ และเศรษฐกิจของประเทศจะถอยหลังกลับไปสู่ยุคหินอีกครั้ง การปิดล้อมครั้งนี้จึงเป็นบทเรียนราคาแพงที่ชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยถือไพ่เหนือกว่าในทุกมิติ และสามารถกำหนดชะตากรรมของเพื่อนบ้านได้เพียงแค่ปลายนิ้วกระดิก แรงสั่นสะเทือนจากการเปิดเผยศักยภาพทางทหารของไทยในครั้งนี้ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่แนวชายแดนหรือในกรุงพนมเปญเท่านั้น แต่มันได้ส่งคลื่นกระแทกไปไกลถึงเวทีการเมืองระดับโลกมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและจีน ต่างต้องหันกลับมาประเมินสถานการณ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใหม่อย่างเร่งด่วน คำกล่าวของอดีตผู้นำสหรัฐอดีตอย่างโดนัลด์ทรัมป์ที่เคยระบุว่าโลกประเมินศักยภาพทางทหารของไทยต่ำเกินไป ได้กลายเป็นความจริงที่ประจักษ์ชัดแจ้งไทยได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นตัวแปรสำคัญ K Player ที่มีเขี้ยวเล็บซ่อนอยู่และพร้อมที่จะใช้มันเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติอย่างเด็ดขาดในขณะเดียวกันจีนซึ่งเป็นพันธมิตรหลักและท่อน้ำเลี้ยงสำคัญของกัมพูชาเริ่มแสดงท่าทีที่เปลี่ยนไป ภาพของทหารกัมพูชาที่ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์จากจีนมาหันกระบอกปืนใส่กันเอง หรือความล้มเหลวในการป้องกันตนเองทั้งที่มีการสนับสนุนจากปักกิ่งได้สร้างความกังวลอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของโครงการ1แถบ1เส้นทาง Belt and Road Initiative ในภูมิภาคนี้ ความอ่อนแอและความแตกแยกภายในกองทัพกัมพูชาทำให้จีนเริ่มตระหนักว่า การวางเดิมพันข้างเดียวกับระบอบเดิมอาจเป็นความเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่าอีกต่อไป สถานการณ์ในพนมเปญขณะนี้กำลังก้าวเข้าสู่ภาวะสุญญากาศทางอำนาจอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อศรัทธาของประชาชน และทหารระดับล่างที่มีต่อผู้นำพังทลายลงอย่างไม่มีชิ้นดี การแห่ลาออกของนายพลและการขนย้ายทรัพย์สินหนีตาย เป็นหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าระบอบการปกครองที่สร้างขึ้นบนความกลัวและการขูดรีดนั้นเปราะบางเพียงใด เมื่อต้องเผชิญกับของจริง ชัยชนะของไทยในครั้งนี้จึงมีความหมายมากกว่าชัยชนะในสนามรบ เพราะมันคือชัยชนะทางข้อมูลข่าวสารและจริยธรรม ที่สามารถกระชากหน้ากากของกลุ่มอำนาจเก่าออกมาวางไว้กลางแสงแดด ข้อมูลลับ เส้นทางการเงิน และแผนผังทางยุทธศาสตร์ที่ยึดมาได้ จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการต่อรองและวางแผนยุทธศาสตร์ระยะยาว เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีใครกล้าท้าทายอธิปไตยของไทยในลักษณะนี้ได้อีกในอนาคต